Topps อี พี แอล นะ แต่นี่เป็น Hobby Box นี่คือ Topps Hobby Box อี พี แอล คราวที่แล้วมันเป็น Debut Box Hobby Box แตกต่างไงใช่ไหมกล่องมี แปด ซอง หนึ่ง ซองมี ยี่สิบห้า ใบ หนึ่ง กล่องจะมี สามฮิต ควรจะมี หนึ่ง ใน สาม ที่เป็นลายเซ็น แปดพันห้าร้อย เก้าพัน เก้าพันห้าร้อย แล้วแต่แพลตฟอร์มแล้วแต่เลย แต่ว่า hopefully จะฟลุกได้กล่องโหด who knows ไปลองดูครับ ไป ลุย แปด อันนี้คือตัวซอง Black Age Black Age ซุปชอบในรุ่นก่อนนะใครดูใครตามซุปรู้ว่าซุปชอบ Black Age มาตั้งแต่ปีแรกๆนะมามูช สวยนะ Black Age ก็ยังสวยนะอู้อองลีอิคิจิเกะมาพวกนี้คือ base card นะคณะโชว์ชุดแมนยูเลย โอ้ริโอโทมะทับห้าสิบเลี้ยวภูลเกือบได้นะ มาร์คคุยนี่เท่ากับฮิตที่หนึ่งนะ ได้ run คุยทับห้าสิบอันนี้ insert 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 แล้วก็ Beast Mode Hannibal Proposition Premier Pool โห นี่สวยนะ ที่ไม่ใช่ทุกกล่องในของ Debut Box นี่ได้เป็น Bruno Guimaraes ซอยหนึ่งเขาได้ run ไปหนึ่งใบ ยังไม่เจอฮิตนะ Glenn Murray Breakthrough Baller Beast Mode ฮีชาร์ดคูรุสไลเซนเอเวนเฟอร์กูสัน ทับหนึ่งห้าศูนย์ไบรตันทับหนึ่งห้าศูนย์ Retro Thread เป็นสแตนคอลิมอร์มาโนมาติเนส แล้วก็โครมคิงเชสแฟบริกาส นี่โครมคิงที่ชอบ ทับเก้าสิบเก้าเอเวนิลสันทับเก้าสิบเก้า Beast Mode คริสวูดแล้วก็โครมคิงสู้ได้เป็นเนธานคลายน์เข้าใจว่ากล่องหนึ่งมี Chrome King สองใบขอรับ เราได้ run สองแล้วได้หนึ่งฮิตแล้วลายเซ็น ทับ เจ็ดสิบห้า Pro Partnership คูลูเซฟสกี้กับเบรนแดนจอห์นสัน run ใบที่ สาม เป็น Insert Run กานาโชแล้วก็จิมมี่บูลาดฟูลแฮมทับ เก้าสิบเก้า ลายเซ็นที่สอง โอสคูฟูลแฮมทับ เก้าสิบเก้า จิมมี่บูลาดเข้าได้สองเซนเลยเนี่ย มีภาพไหม ก็ยังไม่มีนะ ทับ เจ็ดสิบห้า มอร์กันโรเจอร์ส run ใบที่สี่ซาโบสลา Generation Flow จอชคิง รูเบนดิอาสทับเก้าสิบเก้า ได้ผ้ารูเบนดิอาสทับเก้าสิบเก้า ครับ Player One รูเบนดิอาสเป็น Player One